ถ้าพูดถึงผู้กำกับภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จในการสร้างผลงานให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้ชม เชื่อว่าชื่อของโต้งบรรจงปิสัญธนะกูลคงเป็นหนึ่งในนั้น ผลงานทุกชิ้นของเขาเป็นที่จดจำและถูกพูดถึงมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นหนังแนวสยองขวัญสั่นประสาทอย่างชัตเตอร์กดติดวิญญาณและแฝด หรือหนังแนวสยองขวัญสั่นขากรรไกรอย่างสี่แพร่งและห้าแพร่ง และเมื่อเขาเปลี่ยนแนวมาทำหนังโรแมนติกคอมเมดี้อย่างกวนมึนโฮก็ทำให้แฟนๆได้ทั้งจี๊ทั้งฮาในเวลาเดียวกัน จนโต้งตัดสินใจยำใหญ่ใส่ทุกแนวที่ตัวเองถนัดลงไปในหนังสยองขวัญโรแมนติกคอมเมดี้อย่างพี่มากพระโขนง ซึ่งกลายเป็นหนังที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ทำลายทุกสถิติของวงการภาพยนตร์ไทย และนั่นทำให้โต้งต้องคิดหนักว่าหนังเรื่องต่อไปจะทำแนวไหนออกมาเซอร์ไพรส์แฟนๆดี ทุกอย่างเงียบงันไปนานกว่า สอง ปี จนเดือนมกราคมที่ผ่านมา โปรเจกต์ที่ซุ่มเงียบของผู้กำกับพันล้านคนนี้ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหว โดยเบาะแสแรกที่แฟนหนังของโต้งได้รับรู้ ก็คือภาพที่เขาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลภาพนี้ เริ่มมีการคาดเดากันว่าโปรเจกต์ใหม่ของเขาน่าจะมีความเกี่ยวพันกับความโรแมนติกในฤดูหนาวของฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ซึ่งนับเป็นการคาดเดาที่ถูกต้อง
Action.
แต่สิ่งที่แฟนๆคาดไม่ถึงก็คือการถ่ายทำหนังเรื่องนี้โต้งต้องเจอกับสภาพอากาศที่เกินกว่าจะควบคุม
ปัญหาคือตอนนี้หิมะหนักไป ถ่ายไม่ได้ครับยกเลย เก้า
ในเมื่อควบคุมธรรมชาติไม่ได้โต้งจึงหันมาคุมเข้มนักแสดงแทนซึ่งในหนังเรื่องนี้โต้งเลือกที่จะทำงานกับพระเอกคู่บุญคนเดิมที่เพิ่มเติมคือความเนิร์ดเพราะเต๋อฉันทวิชช์ถูกจับเปลี่ยนลุคใหม่ชนิดที่เรียกว่าทรมานใจแฟนคลับทั้งดัดผม ทำฟันเก ใส่แว่น และเพิ่มน้ำหนักร่วมสิบกิโล เพื่อให้เต๋ออินกับการสวมบทบาทเป็นเด่นชัยหนุ่มไอทีสุดเนิร์ด
คนที่ดูตกใจที่สุดคือแม่ผม คือพอกลับบ้านไปแม่เฮ้ยมันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ดูคล้ายๆพ่อเขาเหมือนกันตอนที่หนุ่มๆนะพ่อเขาผมหยิกเหมือนกันนะคะ
และคงไม่ได้มีแค่แม่ของเต๋อเท่านั้นที่สับสนแต่ยังมีคนที่จำไม่ได้เลยว่านี่คือเต๋อฉันทวิชช์พระเอกหนุ่มหล่อสุดฮอต
ก็จะมีคนไทยที่เขาไปเที่ยวไปทัวร์อะไรที่นู่นอะไรเงี้ย แล้วผมก็จะอยู่ในนั้นด้วย คนก็จะไม่ไม่รู้ว่าเป็นผม
และด้วยความที่เต๋อต้องเก็บลุคนี้เป็นความลับมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วเลยทำให้แฟนๆเป็นห่วงจนเริ่มมีข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับตัวเขาออกมามากมาย
คือมันไม่ใช่หมวกธรรมดาค่ะ มันเป็นหมวกกันหิมะประมาณนั้นเลย ถ้าอยู่เมืองไทยเราต้องใส่อย่างนี้ตลอดเนี่ย สุขภาพหนังศีรษะของฉันทวิทย์ต้องมีปัญหาแน่นอน
อ่ะถือโอกาสนี้แล้วกันครับชี้แจงว่ายังไม่ได้ป่วยสบายดีมากครับพี่สุขวัญครับถ้าพี่สุขวัญดูอยู่
นอกจากโต้งจะเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยลุคของพระเอกแล้ว เขายังเอาใจแฟนหนังด้วยการชวนนางเอกหน้าใสขวัญใจมหาชน อย่างมิวนิษฐาจิระยั่งยืนมาโปรยเสน่ห์บนจอภาพยนตร์เป็นครั้งแรก ซึ่งในเรื่องมิวต้องรับบทเป็นนุ้ย marketing สาวสวยตัวท็อปประจำออฟฟิศฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องหมูหมูสำหรับมิว แต่ปรากฏว่ามิวไม่ได้กินหมูอย่างที่คาด เพราะเธอกลับต้องกินสิ่งนี้
กินทำไม
แถมมิวต้องทำอะไรอีกมากมาย ทั้งนอนแช่แข็งอยู่กลางพายุหิมะ
เจ๋งมาก
ร้องไห้ข้ามวันข้ามคืน
ไม่ง่วงเลยค่ะ ไม่ง่วงเลยค่ะ เกือบไม่รอดนะเหนื่อยนะสาหัสมาก
แถมยังทำงานทุกวันแม้ในวันที่ป่วย
วันนั้นน่ะก็ไม่สบายเสียงแหบ
แต่งตัวซูเวอร์อะ ตอนเด็กๆฉันก็ชอบทำแบบนี้แหละ
ลึกๆก็สงสารเขาด้วยว่าเขาก็ป่วยอะไรเงี้ยเขาก็เล่นเต็มที่ครับอ่ะถ้างั้นฉันถ่ายคุณดีกว่าอย่างเงี้ย
แม่ได้ทีเอาใหญ่เลยนะครับเต๋อ และถึงนาทีนี้เราขอประกาศให้แฟนๆทราบโดยทั่วกันว่าหนังเรื่องแรกของ จี ดี เอช และหนังรักเรื่องใหม่ของโต้งบรรจงปิสันธนกูลใกล้เสร็จสมบูรณ์ให้แฟนๆได้ดูกันแล้วจดลงปฏิทินคุณไปเลยว่าวันที่หนึ่งกันยาคุณมีนัดกับแฟน แฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวหนึ่งกันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์